สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีที่เป็นเสื้อเชิ้ต สาม ดี นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Pancake Empire Tower Tycoon นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งของฟรีรูปร่างประมาณนี้นะครับ เป็น โห ถือว่าเท่นะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยคุณผู้ชมต้องสำเร็จ quest ให้ครบสาม quest นะครับ ให้มาตรงเต็นท์นี้นะครับ เพื่อเป็นการมาเช็ค quest ได้ นะคุณผู้ชมนะ นี่ quest แรกก็คือการอยู่ในเกมทั้งหมด ห้า นาทีนะครับ โดยที่ไม่ออกเกมนะครับคุณผู้ชมนะ ใช่ แล้วก็กด claim reward ไปเลย นี่ ส่วน quest ต่อไปเนี่ย ก็คือการที่ซื้อแพนเค้กทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งก็แค่ง่ายๆฮะ ก็แค่เก็บไว้ตรงนี้ยำๆ แล้วก็ไปแลกกับสัตว์เลี้ยงนะครับ มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่ เรียกว่าไปแลกกับสัตว์อะไรไม่รู้นะฮะ เราสามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้คุณผู้ชมนะ ใช่ครับคุณผู้ชม แต่ต้องรอหน่อยนะ นี่ซื้อชิ้นที่หนึ่งแล้ว อืม ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ ห้าชิ้นแล้ว ลองซื้อเยอะนะคุณผู้ชมนะ เออ พอ quest ซื้อ สิบ ชิ้นเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ไปรับ quest ต่อ อันนี้เราก็ไป claim reward ผู้ผิดนะ ไป claim reward นะครับคุณผู้ชม แล้วกดตรงปุ่มสีเขียวเลยนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ซึ่ง quest ต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นการที่คุณผู้ชมนั้นต้องปลดล็อก เค้กทั้งหมด สี่ ชนิด นะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สาม อย่างแล้ว เป็น สาม ชนิดนะฮะ เหลือชนิดสุดท้ายก็คือชนิดที่สี่ พอคุณชนิดที่สี่ คุณก็จะได้มาเลยนะฮะ โอ้ ตอนนี้ผม ยังไม่ปลดล็อกชนิดที่สี่เลยนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งเราต้องปลดล็อก ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะ โดยการที่เอาเค้ก ในการเพิ่มเค้กมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ เออ นี่แหละวิธีนี้นะคุณผู้ชมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จ quest นี้ไปแล้วเรียบร้อย ฮ่าฮ่า โอเค แล้วก็ไปที่เต็นท์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะ นี่ claim reward ไปเลย กดเคลมเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ฮะ เพียงเท่านี้แล้วก็ได้ของฟรีมาแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ บาย